สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมไอซ์ Service Engineer จาก HisenseVRF นะครับ วันนี้ผมจะมา training เกี่ยวกับ Alarm Code สามบี นะครับ Alarm Code สามบี นะครับ จะเกี่ยวข้องกับ Outdoor Unit นะครับอ่าเกี่ยวข้องกับคอยล์ร้อนนั่นเอง โอเคครับผม คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าจะเกี่ยวข้องกับคอยล์ร้อนยังไงนะครับ ก็คือเขาบอกว่า incorrect setting of outdoor unit model combination or voltage อ่ามันก็จะเข้าเคสที่ หนึ่ง ครับ เป็นการ combination กันนะครับ ระหว่าง สอง คอยล์ร้อนนะครับ combination กันระหว่าง สอง คอยล์ร้อน ก็คือมีทั้งตัว main นะครับ แล้วก็ตัว sub นะครับ พูดง่ายๆก็คือมีการ set model combination ผิดนั่นเอง โอเคครับ เราจะสังเกตได้นะครับว่าโมเดลเนี้ยที่ combination กันระหว่าง สอง คอยล์ร้อนนะครับ เป็นโมเดล M series นะครับ อ่า ทั้ง sub ทั้ง main เลยเป็น M series แต่ถ้าเกิดเราเซต ดี เอส ดับเบิลยู สาม นะครับ ผิดรุ่นนะครับ เซตเป็น G series นะครับ แล้วมาดูตัว main นะครับ ตัว main เราเซตเป็น M series อ่า แสดงว่าตัว sub เราเซตผิดอยู่ถูกไหมครับ โอเค ถ้าเรารู้แล้วว่าตัว sub เราเซตผิด เราก็ควรแก้ไขให้มันถูกต้องนะครับ เซตให้เป็นรุ่น M series ให้มันรุ่นเดียวกันนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ Alarm Code สามบี ก็จะหายไปนะครับ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับเคสที่ หนึ่ง อันนี้คือเคสที่ หนึ่ง นะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูเคสที่ สอง นะครับ จะเกิดจากอะไรก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง voltage นั่นเอง เกี่ยวกับเรื่องระบบไฟนะครับ อ่า จากรูปจะสังเกตได้ว่าเขาบอกว่า ดี เอส ดับเบิลยู เจ็ด แล้วก็มีการ combination กัน สอง โมดูลนะครับ อ่า แต่ ดี เอส ดับเบิลยู เจ็ด เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับระบบไฟนะครับ ระบบไฟก็คือ ระบบไฟบ้านเราก็จะมี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หรือว่า สามร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อยสิบห้า โวลต์นั่นเอง อ่า แต่คราวนี้คอยล์ร้อนของเราอ่ะ มันต้องการไฟ สามร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อยสิบห้า โวลต์นะครับ ดังนั้นเราจะต้องทำการเซต ดี เอส ดับเบิลยู เจ็ด นะครับ ให้เป็นแบบ สามร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อยสิบห้า โวลต์นั่นเอง พอหลังจากนั้นเราเซตเป็นตัวอย่างด้านขวาแล้วนะครับ Alarm Code สามบี ก็จะหายไปนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมเราจะยกตัวอย่าง Case Study สอง เคสนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ